อุ้ยเป็นรูปหัวใจ
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันนี้แชร์สูตรสไลม์หายไป1วันนะคะ หน้าตาซีดเซียวนะคะป้าป้า <laughs> วันนี้นะลูกค้าสั่งสไลม์เยอะมากเลยไม่ว่างถึงกับอัดคลิปเลยนะ เป็นสไลม์ชุดเล็กชุดใหญ่เนาะเป็นแบบว่าเซย่าช็อปค่ะ ใครรู้จักมั้งเข้าไปขายใน Shopee Lazada ซึ่งขายดีมากตอนนี้แล้วเขามีโปรโมชั่นด้วยนะ ลองเข้าไปได้นะคะใน Shopee หรือ Lazada แล้ว search ว่า น้ำยาทำสไลม์ Papapha ปะ <laughs> ไม่รู้เขาลงว่าไงยังไม่ได้ไปดูเลยยุ่งมากเลยดูดิยังทำไม่เสร็จเลยนะคะโหยังเหลืออีกเยอะมากเลยค่ะโอเคไม่พูดเยอะค่ะวันนี้เรามาดูกันเลยค่ะของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อแยมนะคะวันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อว่า Spicy Blackpink ตื้อดื้อดื้อดื้อไม่มีเพลงเดี๋ยวติดเลยก็สิโอเคเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำใสค่ะกาวน้ำขุ่น คิเรอิค่ะแชมพู โลชั่นนะคะภาชนะ3ใบค่ะช้อนชาแล้วก็ช้อนโต๊ะนะคะสีแดงส้มชมพูนะคะ3สีค่ะกากเพชรที่ชอบนะคะสีเงินกับสีชมพูสีชมพูกับสีเงินค่ะและสุดท้ายนะคะน้ำยาทำสไลม์ Papapha ค่ะอุปกรณ์มีแค่นี้เองหูแค่นี้ไม่แน่อุปกรณ์เยอะอยู่นะวันนี้แน่นๆนะคะไปนะคะอยากดูแล้วนะคะว่าวันนี้เนื้อจะออกมาเป็นยังไงขอกันแค่1ไลค์เท่านั้นตามดูกันเลยค่ะถ้วยที่1นะคะใส่กาวน้ำใส2ช้อนโต๊ะค่ะ และใส่สีแดงลงไป2หยดค่ะ แดงสุดๆขอคนก่อนได้ปะโอ้ยังไม่คนดีกว่าใส่กากเพชรลงไปก่อนอู้สวยสีแดงใส่กากเพชรสีเงินลงไปนะคะพี่พาใส่สัก1ช้อนชาแล้วกันนะโรยเลยสวยจากนั้นคนเขาให้เข้ากันค่ะกากเพชรสีเงินกับสีแดง แดงกับเงินเงินกับแดงสวยนะ สวยอยู่พอเขาเข้ากันแล้วว้าว เลิศจากนั้นนะคะใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปให้จับตัวเป็นก้อนเลยใส่สักเกือบฝานะประมาณนี้ คนเลยเจ้ ทาด้าทุกคนเราได้สไลม์มาแล้วพี่พาก็ชอบนะที่น้องแบบทำหลายๆถ้วยอ่ะมันดูมีความแบบหลากหลายค่ะทุกคนจะได้เห็นด้วยเนาะว่าความเป็นสไลม์แต่ละสีหรือแต่ละถ้วยเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะถ้วยที่1เสร็จแล้วนะคะน้องบอกว่าให้พักเอาไว้ก่อนนะคะเนื้อดีจริงอะไรจริงแกควรจะซื้อแล้วล่ะน้ำยา Papapha เนี่ย <laughs> แซวแซวแต่ว่านิดเดียวเห็นไหมคะเพราะว่าเราเป็นสูตรประหยัดใช่ไหมเราไปถ้วยที่2กันเลยค่ะถ้วยที่2นะคะใส่กาวน้ำใส2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วใส่กาวน้ำขุ่นอีก2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่แชมพู1ช้อนชานะคะ1แล้วก็ใส่โลชั่น2ช้อนชานะคะ Papapha โลชั่นจะหมดแล้วขอเทนะ มันไหลไหม นี่นะประมาณนี้นะ โอเคได้2ช้อนชาพอดีค่ะยังไม่หมดอยู่ดีอ่ะยังเหลืออยู่ ใส่สีส้ม4หยดค่ะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าสีส้มมันกับกาวน้ำขุ่นมันจะแบบเข้มข้นน้อยค่ะ2 3 4เพราะฉะนั้นต้องใส่สีเยอะๆถูกต้องแล้วนะคะคนเลยจ้า ว้าวดูสิเราเหมือนเล่นขนมมาแกงจริงๆด้วยแก โอเคแล้วค่อยๆใส่น้ำยาทำสลาม Papapha ลงไปค่ะน้องบอก Papapha ใส่ฝาหนึ่งเลยนะเพราะว่าเป็นกาวน้ำขุ่นค่ะนี่ค่ะ เราก็จะคนจนกว่าสลามจะจับตัวเป็นก้อนเฮ้ยหลากหลายดีให้ดูคู่กันนะ2ถ้วยก็เลิศแล้วเดี๋ยวมาดูถ้วยที่3กันเลยค่ะเดี๋ยวขอคนให้เข้ากันก่อนนะนี่ทุกคนได้แล้วสีส้มดูดิเนื้อดีวะล่ะคือมันไม่แข็งจนเกินไปนะมันนุ่มมากอาจจะเป็นเพราะเราใส่โลชั่นเยอะอะเนาะมันก็เลยทำให้สลามนุ่มมากเลยแล้วมาดูถ้วยที่3ถ้วยต่อไปกันเลยจ้าถ้วยที่3นะคะใส่กาวน้ำใส3ช้อนโต๊ะค่ะ และน้องก็เขียนว่าใส่กาวน้ำขุ่น5ช้อนชาพี่พาคิดว่าน่าจะเขียนผิดหรือเปล่า มันไม่น่าจะเป็นช้อนชาได้นะมันน่าจะเป็นช้อนโต๊ะเอาอย่างนี้แล้วกันเอากลางๆนะ ใส่สัก3ช้อนเหมือนกันแล้วกัน3ช้อนโต๊ะเนี่ยแหละ เท่ากับ5ช้อนชาไง โอเคเอาประมาณนี้นะมันก็ดูเท่าๆกันอยู่นะแล้วก็ใส่คิริอิ3ปั๊มค่ะ
1 2 3
แปลกนะใส่คิริอิกับสลามอะไรก็ดูดีอะแปลกมากใส่แชมพูลงไปอีกนะคะช้อนโต๊ะเลยค่ะ
ใส่หนึ่ง
ช้อนโต๊ะอุ้ยสีแชมพูเป็นสีนี้ไม่รู้จะทำให้สลามเปลี่ยนสีหรือเปล่าเนาะ <laughs> ถ้าเปลี่ยนก็ขออภัยใส่สีชมพู3หยดค่ะ และทีนี้น้องบอกว่าให้ใส่กากเพชรทั้งสองแบบเลยทั้งสีเงินแล้วก็สีนี้ลงไป จากนั้นโคลนอุ้ยสวยอันนี้สวยมากโอ้โห เป็นสไปซี่เลยนะ แบล็คพิงค์ ลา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 เลยนะว้าสวยเกินห้ามใจตัวจากนั้นก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยจ้า ก็คนจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะสลามทั้ง3ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนุ่มๆนะงั้นเลยน้องบอกว่าให้เอามามัดรวมกันนะคะมันมาถึงตอนเล่นแล้วใช่ไหมป้าป้าระทึกสุดเดี๋ยวเราจะเอาสีชมพูวางก่อน เอาแบบถอยหลังนะนับถอยหลังให้เขาเป็นแบบแบนๆนะป้าพาคิดว่าอะแล้วก็สีส้มตามจ้า ให้เขาตรงกลางตรงกลางหน่อยโอเค เห็นปะ ตรงกลางตรงกลางตรงกลางอย่าให้หลุดเฟรมเชนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปออกมาไม่สวย และสุดท้ายค่ะเป็นสีแดงนะสีแดงตรงกลางว้า <laughs> เหมือนลูกอะไรไม่รู้ป้าป้าเหมือนทอดไข่อะยังไงบอกไม่ถูกแต่เราต้องบิดอะมันถึงจะสวยเนาะดูสิอุ้ยมันบุ้งบิงบุ้งบิงเอ้ยน่าเล่นอะให้คะแนนความคิดสร้างสรรค์เลยนะเนี่ยอุ้ยเป็นรูปหัวใจ เฮ้ยโดยบังเอิญเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมีใครมองเห็นเป็นรูปหัวใจเหมือนป้าป้าบ้างเฮ้ย <laughs> คือแบบหรือว่าเธอมีความรักทำไมแบบมันเป็นรูปหัวใจ แซวแซวแซวนะคะ อันนี้นะสลาม สไปซี่ แบล็คพิงค์ เนาะมันสมชื่อจริงๆเลยนะคะน้องแยมนะคะดูสิทุกคนคิดว่ายังไงเนื้อดีปะล่ะน้องก็ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นะคะมาบิดทำให้ทุกอย่างมันดู perfect แล้วแถมเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะพี่พาก็ต้องให้คะแนนน้องแยมนะคะ10คะแนนเต็มค่ะ นี่ได้10คะแนนเต็มยาวมาเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะบอกน้องบอกให้บิดรวมกันเดี๋ยวขอบิดก่อน <laughs> นี่ยังไม่ได้บิดเลยค่ะอย่างนี้ก็คือสวยมากแล้วนะคะบิดต้องดึงครีมเห็นไหมเมื่อกี้คือมันดูสวยกว่า อ่ะ จะต้องบิดนิดนึงให้มันเป็นลายค่ะทุกคนมันจะเป็นลายแบบสีแดงแบบ ขนาบข้างนะคะดูนี่โอ้มองไม่เห็นสีแดงเท่าไหร่ปะ มันเป็นมิติอะค่ะของสีแดงซึ่งสวยมากดูกลางสีมันจะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกไงเหมือนลายหินอ่อนอะเหมือนลายโต๊ะเนี่ย มันจะมีความเป็น texture ที่หลากหลายนะคะสวยรวมกันแล้วสีสลามออกมาก็ยังได้สีที่สวยนะคะมันจะออกเป็นสีส้มๆชมพูชมพูแบบนี้นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะวันนี้น้องแยมถามอะไรป้าป้าบ้างไปดู Q&A กันเลยจ้า มากันเลยจ้ายืด <laughs> ยืดไปถึงไหนน่ะใครมองทันบ้างยืด <laughs> ยืด ว้ายเห็นหน้าอ้วนๆของเจด้วยว้ายว้ายว้ายตายแล้วเล่นสนุกเล่นมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนาะเพราะมันอาจจะมีแบบว่ากากเพชรข้างในเยอะไงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บยืดโอ้ยืดมากค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำแข็งมากค่ะมันก็จะยืดเบอร์นี้แล้วไม่ติดมือด้วยเนาะน้ำยาดีหรือไงอะไรพูดมาเรามาดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะ พี่พาไม่ชอบผักอะไรคะ <laughs> ชอบมากเลย <laughs> ไม่ชอบผักอะไรชอบ <laughs> มากเลยที่มีคนคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้อีกทีว่าพี่พาไม่ชอบแตงกวาค่ะตอนแรกกับป้าภัยไม่ได้อ่านแล้วป้าพาก็เลยมาอ่านแต่คอมเมนต์เด็กใช่ไหมยังไม่ได้อ่านว่าวิธีทำมีอะไรบ้างก็มีคนมาคอมเมนต์แล้วป้าพาไม่ชอบแตงกวารู้ได้ไงเนาะแต่พอมาอ๋อเขาตอบ Q&A ให้กันอะไรอย่างเงี้ยโอ้รู้ว่า FC ป้าพานะป้าพาไม่ชอบกินแตงกวาผักอะนะ ที่สุดของที่สุดเลยค่ะไม่ชอบแตงกวาก็ไม่ถึงกับเกลียดนะก็เจอกันได้แต่ว่าไม่อยากใกล้ <laughs> อะไรประมาณนั้นใช่ไหมคำถามที่สองค่ะพี่พาชอบใครในแบล็คพิงค์คะ เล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 จริงๆแล้วอะ Papapha ก็ต้องชอบคนไทยด้วยกันใช่ไหมก็คือลิซ่านั่นเองแต่ก็มีอีกคนนึงที่ Papapha ชอบซึ่ง Papapha ไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไรขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะขึ้นรูปให้ดูคนนี้ Papapha คิดว่าเขามีเสน่ห์ดีอะ ดูดีอะดูดีเนาะชื่ออะไรเหรอใครรู้บ้างตอบหน่อย นี่ <laughs> ไม่ใช่สาวกเลยนะดูแบบผ่านๆเขาเต้นสวยเขาหุ่นดีเจ๊ก็ดูนะฟังไม่ออกไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะคำถามสุดท้ายค่ะพี่พาชอบวงอะไรในเกาหลีคะพี่พาก็จะชอบBTS ป่ะ <laughs> ตกลงก็ชอบแบล็คพิงค์นี่แหละชอบ BTS ชอบเกาหลีเพราะเขาหน้าตาดีและเต้นเก่งก็ไม่รู้ว่าวงอะไรร้องยังไงไม่เข้าใจแต่ว่าชอบแบบนั้นค่ะจบจบปิ๊งรีบไป รีบไปรีบจบ นี่จะเล่าเรื่องขำให้ฟังเรื่องนึงฮามากเลยเรื่องเนี้ยก็คือมีคนมาทำธุระที่บ้าน Papapha ใช่ไหมคือเขาก็มาดูของอย่างอื่นนี่แหละ แล้วเขาก็มาเห็น Papapha นั่งทำสลามอยู่เขาถามว่าพี่ทำอะไรขายเหรอแล้วก็บอกเราทำของเล่นมันคืออะไรเหรอคะพี่แล้วก็บอกว่าอ๋อมันคือสลามเขาก็เลยเหมือนเขามากันสองคนใช่ไหมเขาก็เลยคุยกันเหมือนเป็นพี่น้องกันเขาก็คุยกันว่าอ๋อนี่ไงสลามที่เหมือนหลานเขาชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วพอ Papapha หันหลังใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เนี่ยหลานน่ะไปขโมยแชมพูกับไอ้ แชมพูครีมอาบน้ำในห้องน้ำมาทำเจ๊ก็โต๊ะแข็งเลยนึกในใจป้าว่าไม่ใช่เจ๊นะ แต่เขาก็ไม่รู้หรอก Papapha เป็นใคร Papapha ก็นิ่งแอบเนียนว่าอ๋อเหรอคะอุ้ยตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะทุกคนขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะที่จะเอามาเล่นเนาะเราไม่ไปขโมยของท่านมาบีบเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเข้าใจว่า บีบแต่น้อยแค่ช้อนชาพอจะเอาเป็นช้อนโต๊ะอย่างนี้ไม่ได้นะมันเปลืองนะแกถ้าฉันเป็นแม่ฉันก็จะตีให้ ตามนั้นนะโอเคใครอยากแชร์สูตรสลามนะสามารถแชร์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะบ้าพาอ่านทุกคอมเมนต์เห็นไหมให้หัวใจทุกคนเลยค่ะล่าสุดนี้นะคะเป็นสลามสูตรประหยัดนะขอให้เป็นสร้างสรรค์แบบนี้ก้อนไม่ต้องใหญ่มากก้อนประมาณนี้โอเคเลยนะคะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ